คลิปนี้ก็จะบอกว่า วันนี้ทำไข่เจียวใส่ผักที่อยู่ที่บ้านนะคะ ไปติดมาใส่เอานะ นี่จะแซ่บค่ะแท้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดหญ้าตัวนี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายตอนเก็บเห็ดหญ้านะ เป็นเห็ดหญ้าทรงนี้นะ เป็นแบบนี้ นี่แล้วก็ใส่ใบ อันนี้รูปเห็ดหญ้า นี่เห็ดหญ้าจะเป็นทรงนี้นะ แล้วเราก็ซุปหน่อไม้ ทำหน่อไม้นะ จะออกประมาณนี้ กินหน่อไม้บ้านเฮาคือเกาจ้า ไม่ได้ถ่ายตอนทำกินนะคะ แต่ว่าเราก็กินกันเกือบบ่อยนะคะ เวลาที่ฝนตกมาหน่อไม้ออกนะ อะไรประมาณนี้ นี่แล้วก็เก็บผักมาใส่นะ ว้าว ผักบ้านเฮาเนี่ยแหละ อันนี้ก็ไปขุดหน่อไม้มา แต่เท่าไปขุดหน่อไม้มานะคะ ไปขุดมาอยู่หลังบ้านแต่ไม่ได้ถ่ายทำนะคะ เพราะว่าเรามีคลิปนั้นแล้ว เดี๋ยววันหลังว่างๆก็จะทำอีกทีนึง อันนั้นไข่มดแดงใช่ไหม อันนี้แกงธรรมดา แกงธรรมดา เห็ดหญ้านะคะ จะเป็นเห็ดหญ้า เห็นไหมจะดอกเขาจะเล็กๆ เห็ดไม่ค่อยออกนะคะ ตอนนี้เห็ดหาเห็ดไม่พอค่ะ เลยเก็บเห็ดหญ้ามากินแทนนะคะ นี่ใส่บักพริกพร้อม พริกบ้านเฮาเนี่ยแหละ เป็นหน่วยๆนี่ ว้าว น่ากินจัง โอ้ อันนี้หน่อไม้ก็นัวนัวนัวปลาร้านะคะ แซ่บเวอร์นะเนี่ย ก็ทอดไข่บ้านเราง่ายๆ สบายสบายสบายใจพอเพียงเพิ่มเมนูมาอีก ซดน้ำ อันนี้น้ำข้าวด้วยจ้ะ น้ำข้าวบ้านเฮานะคะ น้ำข้าวบ้านเฮาแซ่บเวอร์นะ อร่อย บำรุงร่างกาย อันนี้ก็จะกินแจ่วบ้านเฮา แล้วก็ผักด้วยจ้า ผัก นี่แหละผักอันนี้ เนี่ย เราเก็บผักกาดเนี่ย บ้านเราที่เราปลูกไว้เนี่ย มาใส่ไข่เจียวด้วย ตัวนี้เลยนะ ไข่เจียว แล้วเป็นผักตัวเดียวกันนะ โอ้ กินง่ายๆ สบายสบาย สบายใจพอเพียง อร่อย อร่อย เนี่ย ตาเฒ่าก็บอกว่าใส่ผักติ้วลงไปนะด้วยนะ นี่นะผักติ้ว แล้วก็ใส่ใบตำลึงพร้อม ไปเก็บเอาเด้อจ้าอยู่ข้างบ้านนี่ข้างเฮียนนี่ นี่เราปลูกไว้เราก็ได้กิน เราไม่ปลูกเราก็เห็นข้างทางแล้วก็เอามาปลูกบ้านเราได้นะทุกคนประหยัดเงินด้วย นี่สบายสบายใจเลย หาแต่กับข้าวด้วยจ้านี่ ว้าว น่ากินจังเลย กินไหมทุกคน โอ้ ใส่ข้าวนะ โอ้ อันนี้แต่เท่าไปเก็บมานะใบยะนางเราก็คั้นเหมือนเดิมด้วยจ้ะ คั้นเหมือนเดิมเราไม่ได้ถ่ายตอนทำนะ อันนี้รีวิวการกินของเรานะ ไทยบ้านเฮารีวิวการกิน เราก็กินหน่อไม้ทุกวัน เป็นบางวันที่มันออกมาทำเมนู เมื่อวันก่อนก็ทำซุป ซุปหน่อไม้ตัวนั้นนะ หั่นเป็นฝอยๆ แล้วก็มาซุป ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่วอะไรประมาณนี้ ดูตะเท่าชิมนะ อันนี้ขวัญชิมก่อน พี่ Peekhwanjai ชิมก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นขนุนบ้านเฮาขนุนบ้านเรานะ จะอร่อยเนื้ออร่อยมาก เนื้อจะนิ่มกรุบกรอบอร่อยไม่หวานฉ่ำมากเท่าไหร่ เนื้อฝอยหมอยมันก็กินได้นะตัวนั้น รีวิวการกินหน่อไม้แกงเห็ดหน่อไม้กินมีบ่อยนะคะ กินบ่อย ไปเก็บบ่อยนะทุกคนไม่ได้ถ่าย บางทีก็ไม่ได้ถ่าย ชิมดูเห็ด อันนี้เห็ดหญ้าเนาะ มีเห็ดหญ้าแล้วก็เห็ด เห็ดอะไรบ้างนะตาเท่า
ก็เห็ดหญ้าอย่างเดียวนะ เห็ดหัวหญ้านะ
เห็ดหัวหญ้านะ กินได้ ไปดูเห็ดหลังบ้านแล้วไม่มีวันนี้ ในป่าก็ ไม่รู้ไม่ทันนะคะ <laughs> โอ้ มาเฮา รีวิวการกินอาหารกับข้าวมื้อนี้ของไทยบ้านเฮานะเด้อจ้า เกี่ยว อ่ะ ไปละทุกคน บ๊ายบาย